วันนี้พาชมสวนมะกะทกโลกจ้า หรือที่เรียกว่า เสาวรสจ้า
บรถกำลังออกผล
ออกลูกแล้วจ้า ปลูกได้เลยจักปีฝาพ่อปีบ่
บ่ทันพอปีเด้
ยังไม่ถึงปีเลยจ้า
พอปีใหม่คือได้วะ โอ้ย
น่าจะแมน
ประมาณปีใหม่น่ะหกเดือนเจ็ดเดือน
อืม ได้หลายลูกเลยจ้า นี
กำลัง่เปลี่ยน
ฮ่าอันนี้อันอันใหญ่
อ่า พุ่นหน่วยใหญ่ เหี้ย
ว้าว
ข้างหลัง
ของชอบอีแม่เลย อีแม่ชอบเสาวรส
มันกับพ่อเป็นไงตัวกับพ่อเป็นไง
ใจ
ที่
มันก็งาม เดี๋ยว
เลี้ยงใบอยู่พี่ <laughs> เป็นลายอยู่
อืม เดี๋ยวมงมงเลย
มันเปลี่ยนลายอยู่
เป็นเยอะอยู่
เสียงเสียงใบ
อืม ว้าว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 
กล้วยกล้วยอันนี้บ่งามว่ะ มันหว่าใช่ไหม
หืม
งามแต่ต้น
อันนี้กล้วยหอมอ่ะ
กล้วยกล้วยหอม
อืม
เริ่มออกลายด้วยกล้วยเป็นลายด้วย ลืมเอามีดนั่นก็ ตัดไปอยู่
กล้วยหอม ใจ แก่เหรอหรือ
บ่แล้ว บ่สมบูรณ์ต้นหนาถ่วม
อืม
นี่กล้วยอะไรอันหนึ่งกล้วยนี่ก็พระเทพอ่ะนี่แหละกล้วยพระเทพอืมอันนั้นพระราชินีน่ะนี่ไงนี่กล้วยพระเทพนี่กองว่าเนี่ย
กล้วยพระเทพ อืม
ต้นเตี้ยเห็นปะ
อืม
ขอลองหาต้น
กล้วยพระเทพ ราชินีนี่ลูกใหญ่ลูกโต
กล้วยเตี้ย
จ้า บักเงาะห้องงามบ่บักเงาะ
งามแล้ว นี่ ราชินี
อืม ราชินี อืม
เป็นลายแล้วดิ
ใหญ่มาก <laughs> ต้นบักเงาะค่ะนั่นห่มผายมัน มาห่มบ่ได้
แมลง
แมลงกิน
กินใบอ่อน
อย่างเดียวเลย
ไม่ได้มาตัดเลย
เงาะ <laughs> บักพริกหน่อย สุดไป สุดแล้วต้นนั้น
สุดแล้ว
อืม นั่นไง
เดี๋ยวต้นอันนี้น้ำที่ไอ้น้ำเพาะ
ขิง
ดีไอ้เพาะ
นี่ขิงใหญ่ ขิงใหญ่จ้า อย่างเด้อฟ้า จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ
คือเบิ่งหุงเตี้ยพุ่น หุงเตี้ยข้าวโพดไหม
<laughs> มือรุ่นละกัน